นี่อัดวิดีโอแล้วนะครับผมตามมาแล้วครับตามไม่ได้ติด ไอ้เหี้ยหาห้องเที่ยงคืนมานานขนาดนี้เลยเหรอ ปลาแรมปลาแรม <laughs> ใกล้ปลดอย่างว่าตัวใหม่ โอ้ยแค่สี่ครึ่ง อีกก็ได้
Match found.
ถ้าว่ามีคนจะได้ตัวใหม่แล้วเหี้ย
ไลฟ์เทคมันดังเนี่ย
อะไรนะ
โอ้โหด่าน
เฮ้ยเสียงไมค์โคตรเบาเลย
เฮเว่น
ทำไมต้องเป็นด่านนี้เนี่ย
ไม่รู้ สุดแต่ใจ เห็นเขาบอกว่าด่านนี้เศษเก่งที่สุดในเกม ไม่รู้ใครพูดเหมือนกันแต่ได้ยินมา
ไม่ใช่ว่าโอเมนเหรอ
อ๋อนี่มันไอ้นี่นี่หว่าด่านที่มันกลายเป็น โอ เอ โอ บี โอ ซี นะ
ไม่ใช่ว่าไวเปอร์เหรอ
โทรตามโทรตามจานแก้วแบบ มึงว่ากูเล่นคิวจอยหรือเล่นเศษดีวะ
ว่ะ
แล้วแต่เอาที่ถนัดอะ
ใช้งานด้วยคนละแบบแต่กูว่าถ้าไม่ได้ไอ้นี่กูว่าเศษดีกว่า
โอเคงั้น กูกดเศษ
I am both shield and sword.
ถ้าคิวจอยมันทำมิ่งเสียง่ายกว่าเศษ
ที่กูถามเพราะว่า
แม่งกดนู่นกดนี่อยู่
คือถามว่าถนัดไหมก็ไม่ถนัดทั้งคู่แหละแค่แบบ feel ตอนนี้อยากเล่น
ฝั่งนู้นบุกสาม
เอ
แปดสองแปดสามด้วยซ้ำ
อฝั่งเราไม่มี smoke ว่ะเราชนะละ ชนะละชนะละ ไม่ต้องคิดมากเลย
ไม่น่า ไม่น่าใช่
มีแต่โดนใบหน้า
อืม ฝั่งนู้นแฟดหกลูกรวมกับของเราอีกแปดลูก
น่าจะสว่างพอสมควร
จริงๆนะ เหมือนกูแบบ รอคิวก็ได้มั้งเนี่ย
คือฝั่งนู้นมันมันเอาแฟดเข้าแทนสโมกเหรอวะหรือว่าอะไรวะ
เอาจริงๆคือ
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ
กูว่าเขาน่าจะกดพร้อมกันแบบไม่ได้นัดกันมามากกว่าเว้ย
ไม่หรอก
ใช่
ไม่หรอก
เชื่อกูดิ
What
ถ้าเขาโถมแฟดไปหกลูกเลยไซส์เดียวเราก็กันไม่ได้อยู่แล้วปะ
แต่แต่ที่แปลกก็คือ ที่แปลกก็คือหยิบตัวบุกมาถึงสามตัวแต่ไม่มีเจ็ต
เออ
แปลกคือตรงนี้แหละ
นายอาจจะไม่รู้นะแต่ตอนเนี้ยมันหมดยุคของเจตไปแล้วตอนนี้คือยุคของคุณฟีนิกซ์ใช่แล้ว
หนักหนักเลยตัวเหี้ยเนี่ย
หรืออย่าลืมเปลี่ยนภาษานะฮะ
หนักเลย
คือกูไม่ได้อวยฟีนิกซ์หรอกจริงๆนะ ถึงเหตุผลที่กูไม่ได้เกมนี้เพราะกูเห็นฟีนิกซ์มันเท่ก็เถอะ
กูไม่เคยมองว่ามันเท่เลยเหี้ยเอาจริงๆนะ
ไอ้เฮียกูเล่นเกมนี้เพราะ cinema แล้วกูเห็นฟีนิกซ์มันปล่อยไฟออกจากแขนแล้วเท่นะเว้ย แต่ตอน
มองว่ามันเท่เลย
ไอ้เฮียหน้าแม่งหล่อมากเลยกูไม่เข้าใจว่า
กูเลยงงทำไมมันถึงมองในสายตาว่ามันเท่วะ
ไม่รู้ว่ะแล้วแต่คนจะมองมั้ง น้ำแข็งซื้อ
มีกำแพง
Find you.
กำแพง กำแพงตรงนี้ ย้ายไหม จะย้ายหรือจะเข้า
ๆจัดไป ย้ายได้ย้ายได้
ฟินิกซ์สู้อยู่
ย้ายย้ายย้าย
Healing.
เลยนะดันออกมา double door นะ
อ่ะฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่มีฮิวนะ
เดี๋ยวรู้จะตายแล้ว
One enemy remaining.
อยู่กันเลยนะ
ตามอยู่นู้น
Flawless.
สวยครับเท่สวยครับอุ้ยไอ้เฮียแม่งเราได้คนแบกแล้ว
เอ๊
ทีมนู้นดันสองนะไม่หรอกมันมันดันออกมา
You see? They're fly.
ถ้ามันเล่นยืนใน site เราอาจจะไม่ใช่แบบนี้
เอานะ
เพราะมันมาถึงมันเสียโยรู้กันเลยนะไปแล้ว site มันก็แตกหมดแล้ว
กด Vandal เลย
ถือว่าคุ้ม เฮ้ยเอาวะ ถ้า
ทำไมเศษเขาเลือกกำแพงตรงข้างล่างตรงนู้นปกติเขาจะเล่นมุมบีป่ะ
แล้วแต่
ตรงนั้นก็เข้าไม่ได้
เลือกกำแพงได้
ใช่
ไอ้นี่มาก
เพราะว่าถ้าแคบอย่างนั้นก็ต้องยิงทิ้งหมดเลย
Someone's B.
I'll find you. Healing you.
Careful now. Reloading.
ตั้งสโมกอยู่ใจเย็น มีเสียงวิ่ง มา
Enemy A. Bring them down.
โอเค
Reloading.
แต่นะอยู่รองนะระวัง
เห็นแล้วล่ะอยู่อยู่หน้ากูเลยอยู่หน้ากู
เฮ้ย
กูเจ็บกูเจ็บ
There. There.
มันไม่ได้ดูดเลือด ยิงไปเจ็ดสิบอะนะ
Light planted. Barrier created.
มันได้ Spectre ไปนะ
บายบายมึงใจเย็นๆกูคิวพร้อมแล้ว
One enemy remaining. For you.
ไป เข้าไป
Vandal Vandal โอเค
smoke heaven ก่อน อ้าวทำไม smoke กูตกอ่ะ
กูจะรู้ไหมเนี่ย
อยู่ heaven
อยู่ที่ตอน mark อะ
บายมาได้เลยนะ
อ่ะ เฮือตาย
<chuckles> ยิงเล่นอยู่โหลดกระสุนปุ๊บ <chuckles> แล้วฝั่งตรงข้ามก็ว้ามาตรงนี้ <chuckles> อย่าลืม
Can someone get this? Thank you.
เลนาแบกตึง
คือเลนะตึงใช่ไหม
ๆห้าคิวแล้วอ่ะคือแบบ
เออ
โคตรรักอ่ะ
Medic มันโผล่ B สองรอบแล้วนะรอบนี้อาจจะมา
ก็ต่างจากคนที่อยู่ท้ายกระดาษเลยนะแบบไร้ประโยชน์
กูยังไม่ได้พูดอะไรนะ
ใช่ไหม <chuckles>
กำแพง B อ่ะ
อือฮึ เราต้องเข้าให้ได้ เร็วๆ เดี๋ยวหลังแตก
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเศษเศษกับโยรุ
พวกกูเข้ามาแล้ว เข้ามาสี่
บีบีสองตัวระวัง
กำลังยกไป
Spike planted.
โอ้ย โอ้ยเฮียเอ้ยกูโดนแฟด
One enemy remaining.
ตอนนี้จากท้ายซีใช่ไหม
สกาย ยูเอใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่เจอ
There.
โอ้ยวายวายรู้ดี
เวกเตอร์เนี่ยไม่มีนี่เลย
<laughs> ได้ Spectre Prime มาแต่ที่ห้อยเป็นอันนี้ Battle Pass
ไปไหนเอาเอามาแลกเลยดิอยากได้พาม
ที่เคยมี
เอาไป
จริงๆกูว่า Prime Spectre ก็สวยนะ
สวยพามเซตมันกูชอบหมดเลย Phantom Phantom Spectre
กูชอบ Spectre มากกว่า Phantom อีกถ้าเป็น Prime อะ
ปืนมันกระทัดรัดและเท่
For you.
ลองมีมาตลอดนะ
ใครเก็บลูกแก้ววะ
Where are you?
ก็ต้องเป็นศัตรูแล้วครับ
เวลบีกินแล้วมึง เป็น
เยี่ยม
Spike down A.
บายซ้าย สวย
ตายตาย
I have the spike.
ตายข้างบนฮะ
ขวา
One enemy remaining.
โอเคสวยตัวนี้น่าจะหลังกู
หลังหลังหลัง
Spike planted.
หมายถึงบ้านหรือตรงไหน
บ้านเราบ้านเรา
บ้านเรา
ไม่รู้ตอนนี้ย้ายไปไหนละ
เสียงมันอยู่ลอง
สโมกสินจะได้ไม่กล้าเข้า อุ้ยร้อยสิบโอ้แม่งเป็นเอเลส เออต้องได้แล้วเฮียโดนไปร้อยสิบแล้ว
เอ๊ะชื่อมันตั้งอย่างนั้นนะแสดงว่าใช้คำสั่งฟอนต์นะดิ
อืม
The symphony of death.
บัญชีขอเงินหนะครับ
เราไม่ขอปืน มา
Can someone get this?
คิดอยู่ว่าจะขอปืนเล็กหรือปืนใหญ่ดี เห็นเพิ่งเริ่มเกมได้ไม่นานด้วยเรารู้สึกไม่ค่อยได้ยิงนะ
รอบนี้ไปซี
ใช่ใช่เหมือนกัน
ซีมีตัวอะไรเฝ้าวะไม่เคย แย่ออกไปดู
โยรุ
ซี พี ไนน์
ไอ้องค์กรเน่าๆแบบนั้นนะนะ
Where are you?
สมมติปิดหมด
There.
ก็ระวังหลังบ้านด้วย
Still in sight.
เอฟินิกเฝ้าอยู่
Spike planted.
ยิงไล่เฉยนะ
เออ
Wall raised.
โอ้ยกำแพงใส่กูด้วย
สกายอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เศษเลนะอยู่นั่นน่ะหลังหลังซีหมด
โอเค
เลนะตายแล้วนี่หว่าสกายดิ
One enemy remaining.
เฮ้ยเอาว่ะ
โอเคเก็บต่อ
ไอ้เชี่ยเพื่อนแบกสัตว์
Wait, give me Oni. One second.
What do you need?
แสดงว่าเมื่อกี้มันไปซื้อ A กับ B ซะเยอะ C เลยไม่มีเลย
อืม อาจจะใช่ เพราะว่าเราไม่เคยเข้าซีด้วย
แสดงว่าเราซื้อถูกทางว่ะ
ยูนิโคย
เขาเอาปืน
รอบนี้เราไปไหน
Fears betrayed them.
เก็บปืนหนึ่งมา <laughs> โชว์โชว์
<laughs> ฉันละชอบจริงๆ ความไร้เดียงสาของเลนา
ไปเตียงสานี่กดไปแปดแล้ว
หมายถึงนิสัยที่
Where are you? Still in sight. Cutting their vision.
มีสเน็ก มันถามว่าใครคือเน็กอะ
อ๋อ กูเอง กูเอง กูเนี่ยเน็ก
ก็ตอบมันไปดิมันคือเน็ก
ไม่รู้นี่ไม่รู้เลย
One enemy remaining. Reloading.
ไม่รู้ว่ะ
หลังหลัง
อ่ะกูรอส่องวินโดว์อยู่ เผื่อถ้ามันย้อนกลับมานะ
Flawless.
เฮีย ไอ้เฮียเอ้ย
มันกระตุก
ทำไมตานี้เราลงแรงโชคดีจังเลยวะ
อีโลเรายังไม่สูงหรือเปล่า
กูไม่อยากคิดเลยว่าแต้มกูจะเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้ยิงเลย
เออกูกับมึงพอๆกันเลยไอ้เฮียโคตรน่ารักอะ
บูลด็อกเออบูลด็อก
เฮ้ยบูล
เออ
คือถามว่า
ลี่ละ
skill มันก็เคลียร์ได้ระดับหนึ่งไหมมันก็เคลียร์ได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้โดน
ไม่เอาบูลด็อกกูอะบูลด็อกกูมี skin นะ
กูไปเก็บเขามา
อ๋อเออบูลด็อกเออ
เกลียดวะ
smoke หลอก A ไปนะกูอะ
Enemy spotted B.
ทำไมยูรู้มันวาร์ปมาใกล้เออได้ยินเสียงอยู่ อยู่ข้างบนแอปเว่นตัวหนึ่งเตะ ยิงเข้าไปเลยก็ได้นะ
กูวางกูวางบีไปแล้ว
Spike planted. One enemy remaining.
วางบีแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูวางแล้วแข็งอยู่
ยังทันทัน
There.
เฮ้ย เอาวะ
เออบูลด็อกเออ
เฮียอะไรวะเนี่ย
I know what must be done.
ชอบการเลน่ายืนมอง
เอาไหมเอาไหมบูลด็อกอะเอาไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ตอนนี้ก็เหมือน เอ็น พี ซี quest ที่แบบว่ากลับบ้านนาทีถามทีนึง
<laughs>
เอาไม่ใช้บูลด็อกแล้วเหรอ แหม
เงินมันเยอะไง
อุตส่าห์
เดี๋ยวเงินน้อยค่อยกลับมาใช้นะ
ดีใจ เห็นบูลด็อกอะไรอย่างนี้
ถึงจะไม่ได้ยิงนะก็แบบ เออ
เออนี่คืออะไร
อุ้ย
อุ้ย
เฮีย
ไปแล้วคนแบก
เอ เอมีมานะ
Where are Barrier created.
เสียงอยู่ข้างล่างแบบดังไอห้องตรง นั้นนะ
Your duty is not over.
อ๋อมันน้ำแข็งไปแล้ว
อ๋อยิงกับน้ำแข็ง
Come on, let's go!
เฮ้ยเอาว่ะ อันติยิงกับอันติ
Bring them down. Healing.
อ่ะสโมกหลังให้ อ่ะ
I've got your trail.
เฮ้ยไอ้ก็อตยูเทลมาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย
ร้อยยี่สิบสี่โยรุ หลัง
หลังมา
แต่น่าจะกลับแล้วมีเลน่าอีกตัวหนึ่งหลัง อันตินะ เฮ้ยลอง
เศษเศษใจเย็น
You will not kill my ally. Last player standing.
โอ้ย
โอ้แล้วกูทำอะไร อ่ะ
Spike down A.
ซ้าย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 สอง ขวา
เออ
คือสโมกมึงก็จะหมดไงเพื่อน กูก็แบบไม่ออกก็ไอ้นี่อยู่ดีอ่ะ
เออจะบอกให้ไอ้นี่เลยรอข้างในด้วยกัน
เออ ทีโดนตีไข่แตกแล้ว
มันชอบเล่นดันนะเมื่อกี้เราไปติด A นานไปหน่อย
ใช่เราติดเอนานไปเลย
C นะมันดันบ่อยอยู่นะ เลยยืนรอ C ไว้
แต่เมื่อกี้คือกดอันติกันแทบทุกตัวแล้วฝั่งเราฝั่งมัน
อืม มี Phoenix ulti เลยนะ ulti อะ Skye ulti
เศษอันติ
มันจ่ายสามตัวเพื่อที่จะ
สี่ตัว โอ๊ย
Someone's B. Someone's mid. Rift Walker's out. Watch your eyes.
ตัดโยรุได้เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเลย
Reloading.
Reloading.
ใจเย็นทีอย่าเพิ่งวิ่งมานะกูว่าไกลๆมีสองอยู่แหละ กูวาร์ปมาตรงนี้มันยังไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวกูเข้าไปให้ก็ได้มา โยกโยกมาซีม
เน็กถอยระวังระวังดับเบิลดอ
Goodbye. One enemy
โอ๊ย
เอ้า
remaining.
ตัวนี้ดับเบิลดอ
สโมกมีรูนะระวังระวัง เดี๋ยว
Last player standing.
โอ้ยเฮียหกหก
ยิงจากไหนวะ
Spike down, C.
เออ
กูเริ่มไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงนี้จริงเปล่า
อยู่ตรงนี้สโมกกูมันมีรูพอดีไง
ไม่กูนึกว่าอยู่หลังไอ้ นี่
One dream ends,
มุมไอ้นี่ ไม่ใช่ตรงข้างใน
another begins.
นึกว่าอยู่หลังกองเขียวอะ <laughs>
<laughs> ไม่ธรรมดาว่ะ
แดก
เดี๋ยว
นกมาซี เลนะเหมือนจะเข้าซีว่ะ
I'll find you. I have the spike.
ซีมีสกายอยู่
เหมือนจะย้ายมาเอหมดแล้วนะ
ฝั่งเอ่อ ฝั่งกูมีเศษ
เอาถ้าย้ายไปก็
ไม่ไม่ไม่อย่างมีเอมีเอประมาณสองสามตัวไม่แน่ใจว่าตัวอื่นอยู่ไหน
มันย้ายไม่น่าครบนะ เพราะมีเสียงเพิ่งตามจากซีไปประมาณตัวหนึ่ง
Come on, let's go!
Phoenix อยู่นะโอ้
Spike planted. Barrier created.
หลังหลังบีอ่ะตรงฐานมันอะเยอะนะ น่าจะไปแถวๆตรงที่กำแพงอะ ใช่นะ
One enemy remaining.
ไอ้เฮียเอ้ยดีนะออกไปจังหวะเขาแฟดพอดี
แกเลยรอดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แกนี่มันดวงดีจริงๆ
ได้ผู้มากระดวงยังไงล่ะ
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้มันจะถามแล้วนะว่าใครคือเน็กอ่ะเอาตอบมันไป เพื่อวะแลกของกันนะ
และของจุดจุดเป็นของ
ส่งของ รายได้หลัก
They are mine.
เลนาผู้ตามหา skin ที่ใช่เขาเบื่อ skin ตัวเองอะกูรู้เลยเห็นหน้าเขากูก็รู้แล้ว
มาใช้ฟาร์มอ่ะ อ่ะตอบไปสิว่าใครคือเน็กตอบไป
Still in sight.
เฮ้ยเอ้ย เปิดไมค์ออกูดูเลยเน็ก
ไม่รู้อยู่กูเนี่ย ปาดเลยนะที่เหลือ น่าจะวิ่งมาแต่ก็ไม่นี่แล้ว
ครับแถวฟินิกอะเมื่อกี้
Eliminated.
Joke's over! You're dead!
เรียบร้อย
Wall raised.
กำแพง double door
Spike planted. Found one.
อยู่ขวาตัวหนึ่ง
Reloading.
วินโดว์ขวา
โอ้ย
สมองฮับเว้นให้ทางนั้น
One enemy remaining.
เออ
เอาวะ
ยิงพลาดด้วยแหละกูก็เกือบพลาดชอบติดนิสัยเข้าสโคปเนี่ยโคตรแย่
จังหวะเมื่อกี้ที่กูอยู่เอคนเดียวแม่งกูใจโหวงเลย
ผมรู้แล้วว่าพี่ไม่กล้าแพ้แล้วมันกำลังจะดันอันตีเสริมความมั่นใจให้พี่ชาย
เออดูด็อกดูด็อก
คือไม่ใช่คือแบบยิ่งกว่าไม่กล้าแผนอะคือแบบแม่งแฟดก็มาอันติฟีนิกก็มาไอ้เฮียสกายอยู่ข้างบนกูเห็นนกอีกกูแบบอืม
เออ อ๋องั้นสรุปเมื่อกี้ไปอยู่โน่นหมดเลยกูก็รอดักดีเผื่อแม่งจะวิ่งจาก C มา A ไอ้เหี้ย
ก็เลย
เออ
แม่งกูว่ามันเงียบจัง
อันตีให้ยังไงล่ะ
ไอ้คีกดอันติมานี่โล่งใจอะ
อืม ทำไมมันเงียบจังวะปกติมันจะต้องมีมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หายหมดแล้วนะ
Reloading.
ของจริง
Cutting their vision. Still in sight. Barrier created. Spike planted.
สองตัวนี้อาจจะแฝงฐานเรานะแต่คีเข้าอยู่ มาแหละ
แปดสิบฮิวแล้ว
ฐานเรา ว่าสกายก็พอๆกัน
โอ้โหกี่อย่างวะนะ
อยากเข้ามามันต้องเหนื่อยหน่อย
โอ้โห
One enemy remaining.
สายตาจับจ้อง
สกายมาทางไหนวะทางฟินิกซ์
หน้าหน้าฟินิกซ์
You are Reloading. Switching sides. The enemy only looks composed.
เอาละครับ
นี่แหละครับของจริง
นี่แหละครับสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอ อ้าวไอ้ฝั่งนู้นเขาอยู่ไอ้นี่หมดเลยวะงั้นกูจะต้องไปเอ่อไปไหนดีวะ
เดี๋ยวกูยูบีให้กันเลย
เป็นโอซีไง
งั้นกูคิว ซี ไปเป็น โอ ซี ไป
คีตานี้พวกเราแบบโคตรน่ารักจริงๆเลย
โอมาเถิดหนา
<laughs> เราสองคนเนี่ย
ไม่ได้เล่นเลยครับ
เฮ้ย
เย้ยูยอบจ้า
Where are you?
Where are
Wall raised.
หน้าซีมาจ้ะ
โอ้ยโอ้โห
ด้วย
Sheriff
ชิมละไบค์โอ้โห
ตายแล้วหมดละมีเลนะมีไอ้นี่มาหมดอ่ะทั้งแฟทั้งตาบอดเข้ามาเลย
ไม่รู้ว่าเศษเป็น Sheriff
Enemy spotted C. Spike planted.
กูไม่ได้ซื้อเฟนซี่มาด้วยไงเหี้ยเอ้ย
มึงซื้อ
The
อุ้ย
อะไรอะโกดเหรอ
คลาสสิก
Ay, corazón. Results. For you.
สกายเจ็บมานะ
เฮ้ยเน็กใจเย็น ใจเย็นเน็ก
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
เจ็บละฟินิกเราน่าจะวิ่งได้อยู่สกายจะตาย แล้วเออ
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยนี่ดูดเลือดไปแล้วอ่ะ
อืมอันนี้เลือดเต็มเต็ม
โอ้ถ้ามี hot hand น่าลุ้นอยู่ไม่มีด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเก็บเรนะก็ได้ฮอตแทน
เออเหี้ยกูโลกไอ้สัตว์
เสือก
เน็กนายต้องใจเย็น
อืม
กูวิ่งบังเลยนะกูแบบไอ้เหี้ย
They have courage,
เอ้ยกูจะวิ่งวิ่งวิ่งดันกับเลยนะจังหวะมันไม่ได้เหี้ย
but no one's
โอ้เรนะลูกสองแล้วขาลูกสองแล้ว
ไม่ได้เลยนะ
กูว่าของจริง
ถ้าเก็บลูกแก้วเราได้คิวหนึ่งก็คืออันติวิ่งไปเลยนะ
รอบนี้กูจะกูจะพยายามตัดให้หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะอาจจะได้อ่ะไม่ได้บายเกาะมันไม่มี
เติม
I'll find you. Wall raised.
มีมาไหม A หรือ B
มีเอมีเอ
ไม่มีน่าจะ A คิดว่าน่าจะ A
A ครบปะ
น่าจะเอหมด
น่าจะเยอะละถ้าดูจากไอเนี่ยเยอะอยู่แล้ว
Bring them down.
ฝั่งนี้ย้ายมาย้าย
ข้างนอกตัวหนึ่ง
Spike down A.
ย้ายอยู่
One enemy remaining.
สกายวิ่งหน้าไป
Reloading.
วาร์ปเกือบตาย
เชอรี่ตึง
Reload. Match point.
ได้ไอเลสปะใครเอาวะ
ครูกำลังที่ปล่อยหมาอยู่เศษที่ฝั่งตรงข้ามที่พุ่งออกมาสวนครูครูอ้าบายบาย
Here is cracking.
ๆอ่า
พี่ชาย
โอ้น่า
เฮ้ย
Weapon here.
โลดิงโลดิง
Reloading
ทุกคน เราเสียเพื่อนไปแล้ว ทุกคน
เยอะจัด หกหกสกาย
กำลังไป
เข้าห้องน้ำเปียบ
บี บี ตรงนี้บีละ
Spike planted. Last player standing.
อ้อ
Flawless.
เข้าเลย
แสบตานานจัด
ดีนะกูไม่ได้เปลี่ยนเป็นบายแฟนทอมนี่อ่ะกูเผื่อแพ้ไว้อยู่
New fight, new tactics, keep it fresh, yeah?
แต่ตานี้แหละกูไม่เผื่อ
ไม่ต้องทำเสียง อาจจะไม่ชนะเราอะต้องรอดูก่อน
เฮ้ย มันต้องชนะไหมล่ะ
ไอคีไม่อยู่เลย
ไอ้คีมันมาแล้ว
ประหยัดกันหรือ
ซี บี ซี บี เก็บลูกแก้วหน้า ซีเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าป่ะนะ
Joke's over! You're dead!
อีกตัวอยู่ตรงนี้
Spike down mid.
ไปดาวมิดด้วยมึง
One enemy remaining.
เดี๋ยวลงไปไหนวะ
ไม่รู้แล้วครับตัวนี้
ไม่รู้
For you.
โอ้โหยื่นใจ
ประคมน้ำเย็น กูได้ยินเสียงบี
ได้ยินเสียงบีไอคีป่ะ
Flawless.
อ้
ไอคี
นั่นไง
าย
ซีไอ คี
Defenders win. I have all. We move forward.
โอ้โหเอาว่ะ นี่มัน how to เกาะเพื่อนยังไงให้ขึ้นแหลง
<laughs> ไม่ได้เล่นเลย
ขอพร ขอพรเพื่อเล่น ยี่สิบห้าคิวกับสิบเก้าคิวไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่นเลยครับ
ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ
อะไรกันเนี่ย
โอ้โหทีอย่างนี้ไม่ยิงทีอย่างนี้ให้สิบแปดแต้มกูปวดหัวเลยเฮีย
<laughs> ดีใจจุงเบย กึก
อะไรครับเนี่ย